วันนี้ได้มีเวลา มาดูแลต้นฝรั่งเนาะทุกคนเนาะ ถามว่านาเสร็จยังยังไม่เสร็จดอก แต่ว่าเอาเวลามาดูเขาสักหน่อย เพราะว่า ผลผลิตหมดแล้ว ทีนี้เราก็ต้องมาดูแลเขาหน่อย แล้วดอกเขาร่วงหมดเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเขากำลังเป็นดอกไง เขากำลังแตกช่อ แตกช่อจะเป็นดอก บางส่วนก็มีดอก ดอกตูมแล้วนี่ ถ้าเราไม่ดูแลเขาตอนนี้ก็เดี๋ยวร่วงหมดเนาะทุกคน ไม่ใช่ว่าเราจะเก็บผลผลิตเขาอย่างเดียว เราต้องบำรุงเขาด้วยนะ มันจะมีอยู่5ต้นเองนะทุกคนที่แบบว่าจะเก็บลูกได้ตอนนี้ก็คือหมดรุ่นแหละ อันนี้ก็คือกิมจูเนาะ อันนี้ก็คือกิมจู เป็นแล้ว เป็นได้กิน2ลูกแล้ว ปลูกที่หลัง กิมจูปลูกที่หลัง จะมีอีก3ต้น เพิ่งจะไว้ลูกนะทุกคน อันนี้ที่เราซื้อมาปลูกของเป่าซื้อก็ จริงๆแล้วมันได้เก็บ ผลผลิตแค่5ต้นเองนะทุกคนนะ ใจเย็นๆเด้อ <laughs> รอรุ่นใหม่เด้อ ถามว่ารุ่นแรกน่ะ เราก็กินหมดไปละ รุ่น2เราก็กินหมดไปละ รุ่น3เราก็เลยปล่อยเนาะทุกคนเนาะ ปล่อยแบบ ให้เขาได้ชิมดึงอะไรประมาณนี้ อีกหลายวันอยู่นะคะ ผลผลิตจะออกนะคะทุกคน ช่วงนี้ยังไม่มีลูกห่อใหม่นะ มีดอกนะ มีดอก มีดอก ได้มาเดินชิวๆชมต้นฝรั่งก็มีความสุขในแบบฉบับของเราความสุขเล็กๆน้อยๆที่ไม่เหมือนใครนะ รีแลกซ์บ้างทุกคนทำแต่งานหลายมันเหนื่อยเด้ <laughs> มาเติมพลังมาเติมความสุขกันบ้างเนาะ อันนี้ไม่น่าจะรอดแล้ว เพราะว่าเป็นลูกเหลืองๆ แต่ก็ลุ้นลุ้นลุ้นล่วงกันแล้วไปเนาะทุกคนเนาะ เอาไหนรอดแล้วก็ห่อแค่นั้นเอง เพราะว่า ตั้งหลายอาทิตย์แม้บ่ได้มาดูแลไม่ใช่หมอเดือนแล้ววะ ฝรั่งนี่เขาจะเป็นใบใหญ่มนเนาะทุกคนเนาะ สังเกตนะหงอะหงเป่าเสือ ตัวนี้ มาปลูกซบจังหวะกะกองมูลวัวที่เราเอามากองไว้เนาะทุกคนเนาะเขาก็เลยใหญ่เอาใหญ่เอาเลย ปลูกทีหลังต้นนี้เกือบเป็นปีอะ เนี่ยลม ชิวชิว ลมเย็นๆเนาะทุกคนเนาะ ช่วงนี้ไม่มีดอกแค่เนาะทุกคนจะมีแต่ยอดเพราะว่าเขาเป็นฟักแล้ว เขาเป็นฝักแล้วเนี่ย ต้นนี้ก็ปลูกไว้อย่างนี้เลยเอาไว้ใต้ต้นแคอย่างนี้แหละช่างมันเถอะ นี่แหละทุกคน มา relax relax แต่ relax ได้ไม่นานเดี๋ยวเราก็ไปลงนาเหมือนเดิม อันนี้จะมีแต่น้ำฝนนะทุกคนในบ่อนี่ จะเป็นแต่น้ำฝนนะไม่มีน้ำไหลเขานะ พามาชมบรรยากาศ ที่ดีๆ สูดเอาความบริสุทธิ์ของอากาศกลางทุ่งไร่ทุ่งนาที่ไม่มีมลพิษนะทุกคนนะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่รับชมจ้า